ทุกคนคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะแอนจากช่องเจ๊แอนพาชิมค่ะทุกคนจะพาทุกคนมาชิมของอร่อยๆแล้วก็ราคาไม่แพงอันนี้นะคะแอนอยู่ที่ตลาดโรงสี อ่าหนองเบนค่ะจะเส้นเราจะมาได้สองเส้นทางเลยคือเขาเข้าได้สองเส้นทางเส้นจาก ไปแต่กำแพงอะค่ะคือสู่ภาคเหนือก็คือได้หนึ่งเส้นทางแล้วออกทางซ้ายมือที่เป็นแยกไปทางลาดยาวนี่ก็ได้คือเข้าได้สองทางเลย ตลาดโรงสีมีของอร่อยๆเยอะมากแล้วก็มีของราคาถูกๆด้วยแต่แอนจะพาทุกคนไปลองชิมกุยช่ายกุยช่ายนะคะมีทั้งทอดแล้วก็นึ่งร้านนี้ขายดีมากไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันเลยนะมาเลยค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะแอนนะคะได้มาอยู่ใกล้ๆกับเจ้าของร้านที่ขายกุยช่ายทอดและขายดีมากยืนดูเขาขายกับเพลินนะขายไปทอดไปนะทุกคนมาดูนะ แต่ตอนนี้อากาศจะร้อนมากแล้วก็น้ำมันจะกระเด็นมาด้วยนะทุกคนอันนี้คือแม่ค้าคนสวยของเรานะอันนี้คือชื่อน้องอ้อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าคือน้องอ้อทอดด้วยไม่เป็นไรเราคุยกันนิดแป๊บเดียวของน้องอ้อนี่ขายเป็นกุ้ยช่ายมันมีกี่ไส้น้องอ้อ
มีเผือก มีหน่อไม้ มีกุ้ยช่าย
อ๋อมีเผือกมีหน่อไม้มีมีกุ้ยช่ายน้องอ้อทำเองหมดเลยใช่ปะ
ใช่ค่ะ
อ่าขายชิ้นเท่าไหร่คะ
ขายชิ้นละสิบบาท
ชิ้นละสิบบาทมีทั้งแบบนึ่งแล้วก็แบบทอดใช่ไหมแล้วพี่เห็นมีแบบสีชมพูด้วยน้องอ้อคือแบบ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็น เป็นขนมอังกวยท้อจ้ะ เป็นขนมไหว้ของคนจีน
อ๋อเป็นขนมไหว้ของคนจีนอันนี้จะพิเศษก็คือชิ้นละเท่าไหร่คะน้องอ้อ
ใช่ ชิ้นละยี่สิบบาท
ชิ้นละยี่สิบบาท
ตัวจะใหญ่หน่อย
อ๋อแล้วแล้วพี่เคยชิมแล้วน้ำจิ้มของเราก็อร่อยเราทำเองหมดเลยใช่ปะ
จ้ะ ใช่ค่ะ
โอ้ยไม่น่าเชื่อนะตัวเล็กๆแค่นี้เราทำเนี่ยเยอะนะเนี่ยขายหมดทุกวันเลยใช่ไหมอ่ะอืมขายดีมากยืนดูเมื่อกี้เนี่ยเพลินเลยล่ะ
ใช่ค่ะ อา
เราอากาศมันร้อนนะทุกคนน้องต้องทอดด้วยแล้วก็มีทั้งนึ่งทอดด้วยตามสบายเลยค่ะ อันนี้คือที่ที่มาขายนี่นะคะทุกคนตลาดโรงสีเนี่ยเขาจะเปิดช่วงบ่ายเนาะทุกคนมาอุดหนุนน้องอ้อได้นะคะคืออาจจะมีบางวันที่อาจจะมาไม่เจอคือหายไป <laughs> คืออาจจะยังไม่ค่อยมีร้านประจำเนาะคือต้องเดินดูตามตลาดนะคะ ในแถวร้านเนาะว่าอยู่ตรงไหนได้เนาะ นี่เดี๋ยวขายดูชิ้นใหญ่มากเนื้อแน่นๆเลยนะ อ้ออันนี้นี่อ้อขายหมดทุกทุกวันเลยใช่ปะสามสามกล่องเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วแป้งที่ทำเนี่ยมันหนานุ่มมันใหญ่เป็นพิเศษอ้อรู้ไหมว่ามันมันเคล็ดลับของอ้อคืออะไรความอร่อยของอ้ออะ
มันจะ มันจะต้องเหนียว มันจะต้องนิ่มอะพี่
เหนียวและนิ่มใช่ไหมแล้วเราต้องหมักแป้งไว้ทั้งคืนไหม
ใช่ ไม่ ๆๆเราจะกวนแป้งก่อน
อ๋อเหรอ อ๋อแป้งที่แป้งแป้ง
ใช่แล้วเรามานวด
แล้วก็มานวดแล้วก็หั่นนะหั่นนะแล้วก็น้ำจิ้มแล้วก็สูตรของเราเอง
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่อ้อคือแม่ทำยายทำหรือใครทำ
แม่ แม่
ต้นตำรับมาจากแม่ใช่ไหมโอ้โหเป็นอาชีพได้เลยรายได้ดีนะเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่จ้ะ
เอออ้อมาขายที่นี่ทุกวันเนาะ
ใช่
ก็คือตามที่ตลาดที่โรงสีเขาเปิดนี่ประมาณมาตั้งร้านประมาณกี่โมงคะ
ก็ตั้งร้านประมาณ บ่ายโมงนะคะ
อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดเปิดขายจริง ๆ เลยอะ ก็ ก็มาได้ตั้งแต่ บ่ายโมง อะ
จ้ะมาได้ตั้งแต่บ่ายโมงทุกคนอุดหนุนน้องได้แล้วเพลินมากดูเขาขายเพลินแต่อาจจะยังบางครั้งอาจจะยังไม่มีล็อกประจำเนาะอาจต้องเดินหานิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวพี่ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เนาะ
ใช่ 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 ได้ค่ะ
เออได้ได้ยังไงก็คือขายดีอย่างเงี้ยตลอดเลยพี่มาชิมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้พี่จะอุดหนุนอ้อไปด้วยมาชิมหลายครั้งแล้วด้วยโอเคงั้นก็จะไม่รบกวนอ้อแล้วเนาะตามสบายเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนคะเดี๋ยวแอนจะลองซื้อแล้วลองไปชิมรีวิวให้เนาะโอเคงั้นเดี๋ยวทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แอนนะแอนจะพาทุกคนมากินของอร่อยๆที่ไหนต่อไปนั้นเดี๋ยวตามกันไปนะทุกคนวันนี้นะแอนให้แม่ค้าทำไปก่อนลูกค้ามารอเต็มเลยโอเคบ๊ายบายค่ะ ทุกคนคะ แอนได้กุยช่ายมาละเดี๋ยวแอนจะมาลองชิมดูซิว่าเป็นยังไงบ้างเท่าที่ดูนะที่ร้านนะ คนซื้อเยอะมากแต่เอาจริงๆแล้วคือแอนเคยกินที่นี่แล้วได้หลายครั้ง แล้วก็อร่อยทุกครั้งแหละแต่วันนี้ เดี๋ยวแอนจะมาลองชิม นี่นี่มันเป็นที่เราสั่งมานะทุกคน มันเป็นนี่อย่างนี้เลยค่ะ มันเป็นกุยช่ายที่แบบว่าแบบทอดเนาะสีขาว น้ำจิ้มเนี่ยน้องก็ทำเองนะ สูตรของเขาด้วย มาค่ะเราลองชิมเลย บางร้านเขาจะหวานไปบางร้านก็จะเผ็ดไป แต่อันเนี้ยแอนจะลองดูสิ น้ำจิ้มเยิ้มๆนะทุกคน คำโตๆชิ้นละสิบบาทมาค่ะ อือหือ อืม น้ำจิ้มอร่อย กุยช่ายเขาก็กลมกล่อม เขาเรียกว่าอะไรนะ สมคำล่ำลืออะทุกคน นี่แอนมีแบบสีชมพูด้วยนะ อืม สีชมพูเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแบบว่าใช้แป้งอีกแบบหนึ่งมันจะนุ่มกว่า แต่ก็จะชิ้นละยี่สิบบาท อาจจะดู นืดๆหน่อยนืดๆหน่อยค่ะ อืมน้ำจิ้มเขาอร่อยทุกคนนี่ อือหือ ออกเปรี้ยวหวานนิดๆไม่เผ็ดเด็กๆกินได้ นี่เยิ้มๆมาเลยค่ะทุกคน น้องเขาขายดีมากเลยอะนี่ ชิ้นใหญ่นะ โอ้โห มาค่ะคำเบ้อเร่อเลย อือหือ นุ่ม อร่อยอะ ของของน้องอ้อนะเขามีทั้งแบบนึ่งแล้วก็แบบทอด มีไส้กุ้ยช่ายแล้วก็ เผือก หน่อไม้ เป็นชิ้นๆนะชิ้นละสิบบาท แต่สีชมพูน่ะจะยี่สิบแล้วก็มีทั้งแบบ ใส่กล่องกลับบ้านได้เลยก็หั่นหั่นน้อง น้องเขาแบบว่าสามารถตัดให้ทานได้เลยหรือว่าใส่เป็นชิ้นๆไปฝากคนที่บ้านก็ได้ ลูกค้ามาซื้อกันมากหน้าหลายตาคนคะใครผ่านไปผ่านมานะคะมาอุดหนุนร้านกุ้ยช่ายร้านของน้องอ้อได้นะอยู่ที่ตลาดโรงสีทุกคน น้องจะมาขายทุกๆวันแต่อาจจะสถานที่ที่เขาขายนั่นน่ะหมายถึงร้านนั่นนะบางครั้งหน้าร้านอาจจะยังแบบมันยังไม่มีที่ประจำเนาะอาจจะต้องเดินหากันนิดนึงนะคะงั้นเดี๋ยววันนี้นะคะแอน ขออนุญาตไปก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าแอนจะพาทุกคนไปชิมของอะไรอะไรอร่อยอร่อย ราคาย่อมเยาอย่าลืมติดตามแอนนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะทุกคนวันนี้แอนไปก่อนนะบ๊ายบาย อืม